กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับผม วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Farming Simulator ยี่สิบห้า นะครับ ก็วันนี้ครับ เราได้รับคำขอมาจากพ่อของเรานะครับ ต้องมาช่วยคุณปู่ ที่อยู่ตรงโน้นครับ ทำมาบริหารฟาร์มใหม่ไป งั้นได้เลยครับ เด็กในเมือง จะต้องมาทำไร่ทำสวนทำนา <laughs> มาวันนี้ก็มือใหม่นะครับผม พอดีโดนพ่อจ้างมา นี่ทิ้งเงินมา หนึ่งแสนบาท <laughs> หนึ่งแสนดอลลาร์นะครับ เออ ผมก็จะมาปลูกอะไรดี เดือนนี้มันปลูกได้แค่ โอ้โห คาโนล่า อยาก อยากปลูกข้าวโพด หรือไม่ก็ปลูกข้าว แล้วเดือนหน้า ปลูกข้าวเดือนหน้า แต่ปลูกข้าว หนึ่งปีเลยนะ กว่าจะได้เก็บ หนึ่งปีกว่าจะได้เก็บ แต่ว่าถ้าปลูกข้าวโอ๊ต มันใช้เวลาแค่สามเดือน ไม่ก็นี่ครับ ข้าว ไป งั้นอันดับแรก เราไปเกี่ยวข้าวแปลงนั้นให้เสร็จก่อน โดยการใช้รถคันนี้ครับ เพื่อทำการหาเงิน สตาร์ท ไปเลยครับ จะเอาเงินที่ได้ไปซื้อเครื่องจักรใหม่ครับผมกับพวกเมล็ดพันธุ์ต่างๆ วันนี้ก็จะเกี่ยวแปลงนั้นก่อน เดี๋ยวเราจ้างคนงานก็ได้ครับ ง่ายๆดี ถ้างั้นแปลงนี้เราลงข้าวเหมือนเดิมเหรอ ไป โอเค ปล่อยคนงานเลยครับ ปล่อยให้คนงานทำเลย แปลงนี้ ฝากด้วยนะพี่ โอเคครับ ไป ขออภัยด้วยนะครับ ถ้าเกิดติดติดขัดขัด พอดีมือใหม่ครับ มือใหม่ มือใหม่ เดี๋ยวเราขอวิ่งไปดูแปลงนี้ก่อนครับว่า คุณปู่เราได้ปลูกอะไรไว้ไหม อ่า แปลงนี้ยังไม่ได้ปลูกครับ งั้นเรา เดี๋ยวผมไปซื้อผานแล้วก็มาไถ มาไถแปลงนี้ใหม่นะครับ ปรับหน้าดินใหม่ งั้นผมก็ เอ้ย โทษ โทษครับพี่ เดี๋ยวเอารถคันนี้ไปเอา ไปใส่เอาเลยครับ เดี๋ยวเราขึ้นรถแล้วก็ไปเอาของนะครับผม ไปเอาของ อยู่ไหนวะ ของอยู่ไหน อ๋อ นี่นี่นี่โอ้ย ออกมานี่ทำถนนใหญ่ เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้าย โอเค ไป ไปเอาผานก่อนครับ เดี๋ยวแปลงนี้เราก็ ต้องหาอะไรมาปลูกด้วยนะครับผม ว่าเป็นแปลงของเราเหมือนกัน อันนี้ก็ขับรถชิวๆไปครับ ต้องไปเอาฐานที่เราสั่งไว้ เขายังไม่มีบริการ Delivery นะครับ เราต้องขับรถไปเอาเอง เปิดไฟเลี้ยวครับ เปิดไฟเลี้ยวแล้วก็เลย ห้าร้อยกว่าเมตร นี่ไง ผานเราที่เราสั่งไว้ โอเค ถึงแล้ว ถอย ไม่ตรง ไม่ตรง ปั๊บ โอเค ไป ต้องยกขึ้นนะครับผม มันจะได้ตามหลังเรา เดี๋ยวอาจจะมีรับจ้างนะครับผม ถ้าเกิดว่างานเราว่าง เราก็ไปสามารถรับจ้างคนอื่นได้อะไรอย่างนี้ อ่า ไป ขับรถต้องดูทางจราจรด้วยนะครับ เสียเงินไปห้าหมื่นครับ ซื้อผ่าน ห้าหมื่นดอล กว่าจะได้ห้าหมื่นนี้นานเหมือนกันนะ เราต้องเก็บเกี่ยวแบบ โห หลายรอบมาก โอ้ย ขึ้นไม่ไหว เดินเกียร์ก่อนลูกพี่ หนักเอาเรื่องนะครับ ผ่านนี้หนักเอาเรื่อง มา เดี๋ยวผมจะทำการไถแปลงนี้ก่อนเลยครับ อันดับแรก อืม แสงมันกระทบตาเหลือเกิน โอเค เสร็จปุ๊บเราก็วาง ได้เปล่า พอดีเลยครับ นี่นะครับ ไถทำการไถแปลงนี้ให้เสร็จ ส่วนนี้ใครปลูกอะไรไว้ไม่รู้นะครับ ขอขอเหยียบนิดนึงนะครับผม ขอเหยียบนิดนึงนะ เนี่ยครับ เราต้องหมุนกลับด้วย โอเควาง ไป ไปกับร่องเดิมเลยครับ วางแล้วก็ไป ชิวๆเลยครับ ส่วนแปลงโน้นก็คนงานเราก็ ทำการเก็บเกี่ยวอยู่นะครับ ต้องรอให้พี่แกเก็บเกี่ยวเสร็จปุ๊บเราก็จะไปไถแปลงนู้นต่อ เกินไปหน่อยเกินไปหน่อย โอเค นี่ครับ โห ดินก็ติดเต็มล้อเลยนะครับตอนนี้ ก็ตอนนี้ก็เมฆเยอะนะครับ เมฆเยอะเป็นพิเศษ อาจจะมีครึ้มๆบ้าง ฝนอาจจะตกนะครับ เราต้องรีบไถ เก็บครับ เก็บให้หมด เหลืออีกนิดนึง อืม รากจะไม่ขึ้นครับ รากจะไม่ขึ้น แปลงเรามันไม่เสมอกันนะครับ อาจจะถ่ายยากไปหน่อย ไป สุดท้าย โอเค เสร็จแล้วครับ เฮ้ย พี่เขาไถเสร็จพอดี เอ้ย เกี่ยวเสร็จพอดี แล้วไปเลยครับ เอารถคันนี้ไป นี่นะครับ นี่แปลงต่อไปเลย โอ้โอลงตรงนี้ไม่ได้ ให้พี่แกไปเกี่ยวแปลงโน้นต่อ มือใหม่นะครับ ต้องขอโทษด้วยนะครับผม ใครที่ดูแล้วอาจจะขัดหูขัดตา ก็ต้องขออภัยกันไว้ณที่นี้ด้วย นี่ไง นี่ไง มีทางจริงด้วย โอ้โห ถ้าเกิดเอารถบรรทุกมานี่จะขึ้นไหวไหมครับเนี่ย ทางชันเหลือเกิน อ่ะ ฝากพี่แกเลยแล้วกัน เดี๋ยวผมไปก่อนนะพี่ ฝากด้วยครับ ดูพี่แกทำ โอเค เนียนเนียน งานเนียน ระวัง ระวังปั๊มน้ำด้วยนะครับ ระวังปั๊มน้ำปู่ผมนะครับผม โอ้โห เฉียดเฉียดเลยครับ เฉียดเฉียดเลย จังหวะนี้ อ่ะ ส่วนผมก็มาไถแปลงนี้ต่อนะครับ โอเค ฮะ คืออะไรวะ เออ นะครับ แปลงนี้ขอแบบเนียนๆ จะเนียนได้หรือเปล่า อ่า ตรงนี้เดี๋ยวตกนะครับ ขอแบบดึงแล้วกันนะ เพื่อความรวดเร็วครับ โอเค ประมาณนี้ ส่วนหัวนี่เราค่อยเก็บทีหลังนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวก็จะตกครับ เดี๋ยวตกหน้าผาไปซวยอีก ปูบอกเพิ่งมาวันแรกนี่มึงหาปัญหาให้กูละ ทำไมมันเบี้ยวๆวะ มือใหม่นะครับ มือใหม่ <laughs> ถ่ายเบี้ยวครับ ถ่ายเบี้ยว โอเค ตก ไม่แล้วผมถ่ายไป เอ้ย ถอยไปไหนเนี่ย ตั้งลำใหม่ แหม ซื้ออันใหญ่นี่ก็ยากแบบนี้เอง เอาเฮ้ย อะไรครับเนี่ย พี่ เออ เดี๋ยวตกครับ เดี๋ยวตก โอ้ย ชนปั๊มน้ำ ปูดาแล้ว เฮ้ย เดี๋ยวตก นะครับ เริ่มเซียนครับ เริ่มเซียน เริ่มเกิดการเรียนรู้ เก็บหัวครับ เก็บหัว หนึ่งทุ่มกว่าแล้วตอนนี้ ไม่เสร็จ เหลือที่สุดท้ายแล้วครับ ตอนนั้น รถเกี่ยวน่าจะใกล้เต็มแล้วครับผม ไปเลย เก็บ เก็บรายละเอียด โอเค เสร็จแล้วครับ เราถ่ายเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราเอารถจอดไว้ตรงนี้นะครับ ดับ แล้วก็ โห มันเต็มแล้วนี่พี่ มันเต็มแล้วพี่ชาย เดี๋ยวเราเก็บเลย สองทุ่มแล้วตอนนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าค่อยมาเกี่ยวต่อครับ มีว่าแต่มีที่ให้เรานอนไหม ปู่ครับ มีที่นอนให้ผมนอนไหมครับ ปู่ อ่า เดี๋ยวเอาข้าวมาใส่ไว้ตรงนี้เลย เอ้า ผิดทาง โอ้ ข้าวมาใส่ไว้ในรถแล้ว ใส่ได้ไหม โอเคได้อยู่ เสร็จครับ เสร็จ นะ รถไปจอดไว้เหมือนเดิม เพื่อที่พรุ่งนี้เช้าเราจะได้เอา ไปเหมือนเดิม ปิดไฟให้เรียบร้อยแล้วก็ออกมา ไปนอนว่าแต่ ที่นอนผมอยู่ไหนครับลุง ลุง มีที่นอนไหมเนี่ยเกมนี้เนี่ย มีที่ให้เรานอนหรือเปล่าครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ นี่ไง นี่ไง เออ นี่ไง มีอยู่ โอเค งั้นเราก็นอนเลย กดนอนไงวะ อ่ะ กดตัว อาร์ โอเค นอนสัก สิบชั่วโมงแล้วกันเรา เราเป็นคนแบบขี้เซานะครับ นอนสักสิบชั่วโมง โอเค เช้าแล้วครับ โอเค เช้าวันใหม่ตอนสิบโมง โอ้โห ปู่นี่คือแบบไม่หลับไม่นอนนะ วันนี้หมอกลงด้วยครับ วันนี้หมอกลง เดี๋ยวเราเอารถเกี่ยวไปเกี่ยว เหมือนเดิม เดี๋ยวจ้างคนงานให้ไปเกี่ยวเหมือนเดิมครับ อุ้ย ตอนนี้คาโนล่าเราก็เริ่มโตแล้วนะผมเริ่มโตแล้ว คาโนล่าหรือว่าหญ้าวะน่ะ <laughs> เขียวขจีเลย ใช่เปล่า เดี๋ยวขอลงไปเช็คก่อนนะครับ โอ้โห นี่เลยครับ คาโนล่า คาโนล่าใช่ไหม ไม่ใช่หญ้าใช่ไหม <laughs> มันคืออะไรครับ มันมีอะไรบอกบ้าง ใช่ใช่ใช่ คาโนล่า แล้วน่าจะมีแบบพวก วัชพืชนิดหน่อยหรือเปล่า <laughs> นิดหน่อยหรือเปล่า เยอะขนาดนี้ไม่นิดหน่อยแล้วมั้ง เดี๋ยวเราต้องมาเปิดน้ำใส่ด้วยหรือเปล่าวะ คาโนล่าเขาใช้น้ำหรือเปล่า ไม่รู้นะ ไปครับ ไปครับ เฮ้ย ตรงนั้นอะไรวะ หมอกเหรอ แหม มีหมอกลงด้วย อ่า เดี๋ยวให้พี่แกจัดการต่อเลยครับ โอเค ได้เรื่อง ส่วนเราก็ ไปครับ ตอนนี้ก็คนงานเราก็ได้เกี่ยวข้าวตรงนี้เสร็จแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราเอา เอาไปใส่รถหกล้อเราไว้ แล้วก็ทำการไปขายกันครับผม มารอดูว่าเราจะได้กี่บาทครับวันนี้ คาโนล่าเราก็เริ่มเติบโตขึ้นเรื่อยๆครับ อีกไม่กี่เดือนเราก็จะได้เก็บเกี่ยวกันแล้ว อ่า เปิดใส่รถเลย เอา เดินอีก มา ได้ละ ปาก ไม่เต็มรถครับ แล้วก็เอาไปเก็บเลย ข้าวที่เราเกี่ยวได้เมื่อกี้เอาไปขายนะครับ ไป ออกทางข้างหลังนะครับผม เพื่อไปขายที่ท่าเรือ ราคาดี ซิ่งเลยครับ ซิ่ง หกล้อเล็กนะครับ รถเรามีแค่หกล้อเล็ก อย่าซิ่งเกิน เดี๋ยวเตลิดลงน้ำ ไปขายที่ท่าเรือ แซง บอกเลย แซงคันนั้น บอกเลย เออ พี่แกจะเลี้ยว พี่แกจะเลี้ยว โอเค ไปครับ เราก็ไปที่ท่าเรือตรงนั้นนะครับผม เพื่อที่จะเอาข้าวที่เราเกี่ยวได้ไปขาย เฮ้ย ป้าย โอ้โห โอ้โห ชนป้ายไปแล้วครับ โอเค ค่อนข้างจะเลี้ยวยากนะครับ รถคันนี้ ถึงแล้ว แล้วก็ดัมเลย มาดูกันว่าจะได้กี่บาท ปึ๊บ หมด ได้มา โอ้โห เจ็ดพันนะผม เจ็ดพัน กลับบ้านเรา เฮ้ย พี่แกผ่านมาอีกแล้ว หลงทางหรือเปล่า เดี๋ยวเลยครับ นี่นะครับ นาข้าวแปลงนี้ที่เราถ่ายไว้ เหลืออีกแปลงหนึ่งที่เรายังไม่ได้ถ่ายนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาต่อกัน part ที่สองแล้วกันนะครับผม รถมาจอดไว้ที่เดิม โอเค สำหรับ part แรกนะครับผม part นี้ part แรก ผมก็ขอทำการลาทุกคนไปก่อนนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะฮะ ผิดพลาดประการใดก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้บอกกันได้นะครับ บ๊ายบาย